เขาเรียกว่ากลุ่ม Millennials คือกลุ่มที่จะเป็นลูกค้าที่สำคัญที่สุด กลุ่ม Millennial ก็คือกลุ่มคนที่อายุณปีนี้เนี่ยคืออายุ 25-41 หรือเขาเรียกว่ากลุ่ม Generation Y
ครับ
จะเป็น majority ของลูกค้าของโรงแรมของท่องเที่ยว แล้วเทรนด์มันก็จะเปลี่ยนไป
อืม
เปลี่ยนไปยังไงคือหนึ่งคนจะโซโล่มากขึ้น คนจะconsciousness นะคะจะโฟกัสเรื่องของสุขภาพเรื่องของ product แล้วก็เรื่องของการ service อะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ เรามีอยู่แล้วค่ะ เชื่อว่าโรงแรม ประเทศไทยอ่ะสู้กับทั่วโลกได้
อืม
อาจารย์เคยไปเดินทางไปสัมมนาไปมาหลายประเทศนะคะ แล้วก็ได้ไปเห็นการบริการได้ไปเห็น product ต่างๆ ไม่มีใครสู้เมืองไทยได้
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเราเตรียมตัวรับกับเทรนด์ของ next new normal กับลูกค้าที่จะมายังไง แค่นั้นเอง ที่สำคัญคือหนึ่งการบริการ
ครับผม
การเข้าใจของพนักงาน นะคะ จริงๆ อาจารย์มีสไลด์อยู่สองอันสองสามอันที่บอก
นี่ครับขึ้นให้แล้วครับ
นี่ไงนะคะ อันนี้คือสไลด์ที่เร็วๆนี้เขาทำวิจัยขึ้นมานะคะ ว่าในช่วงโควิดเนี่ยพนักงานโรงแรมเนี่ยเขามองยังไงนะคะ อันดับแรกเนี่ยอย่างเช่นบอกว่าประมาณอายุที่เป็น millennial ขอสไลด์อีกอันหนึ่งค่ะ นะคะอันนี้เนี่ยเขาบอกว่านี่คือความคิดเห็นของคนทำงานโรงแรมนะคะ ที่เขามองว่าเขาทำไปแล้วเนี่ยเขาคิดยังไง
อืม
อะไรคือแง่บวก อะไรคือแง่ลบ อะไรคือสิ่งที่เขาได้ advantage นะคะนั้นเขาบอกว่าการที่มีโควิดอ่ะคือ good opportunity
อืม
Good opportunity คืออะไรเขาบอกว่าเขาได้ปรับเปลี่ยนตัวเองมากขึ้น เขาได้โชว์ความสามารถมากขึ้นเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเราทำงานโรงแรมแบบดั้งเดิมเนาะจริงอาจารย์แอนทำงานโรงแรมมานะคะเมื่อก่อนเป็น
ครับ
HR
อา
อยู่อามารีอยู่โนโวเทล
ครับ
อยู่เมืองไทย 15 ปี
ครับ
แล้วไปอยู่เมืองนอกอีก 15 ปี ไปทำเป็นแม่บ้านด้วยนะคะ เคยทำงานแม่บ้านด้วย
น่าสนใจ
เคยทำหน้า front นะคะทำแม่บ้านอยู่
ครับ
ทำห้อง 15 ห้องต่อวันอะไรอย่างเงี้ยผอมเลยนะผอมผอมมาก เสร็จแล้วไปอยู่หน้า front อีกนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่า จาก attitude ค่ะทัศนคติของพนักงานที่ในปัจจุบันของโควิดนะคะ
ครับผม
เขาจะมองว่าเป็น advantage
อืม
เพราะว่าเขามีโอกาสอย่างเมื่อเร็วๆนี้ไปสัมภาษณ์พนักงานที่ KL นะคะ โรงแรม ที่สนามบินนะคะไปคุยกับเขาว่าเขาไม่กลัวเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาต้องอยู่รอด
ครับผม
เพราะว่าเขายังเด็กอย่างเราเนาะอายุเกินแล้วพร้อมที่จะ retire แล้วแต่ยุคใหม่นี่สิเขาจะทำยังไงใช่ไหมคะอันนั้นน่ะคือสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ คือการหนึ่งเตรียมความพร้อม ปรับทัศนคตินะคะ แล้วก็ให้เขารู้สึกว่าการมีโควิดอ่ะคือ challenge ในการที่จะพัฒนาโรงแรมไปด้วยกันการท่องเที่ยวไปด้วยกันค่ะ อาจจะไว้แค่นี้ก่อนค่ะ
ครับ โอ้ ขอบคุณครับ ที่อาจารย์บอกไว้คือเตรียมความพร้อมปรับทัศนคติ แล้วก็ทำตัวเองให้พร้อมที่จะทำงานนะครับ
ครับ
รับ challenge นะครับ
คำถามที่สองนะครับยังเป็นของ
ยังถามอาจารย์ต่อครับยังถามอาจารย์ต่อครับอาจารย์ครับ
รองศาสตราจารย์ดรสุวรีต่อนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ
ครับ
ก้ำกึ่งกับคำถามแรกหรือเปล่านะครับ ในมุมมองของอาจารย์นะครับ อาจารย์คิดว่าเราควรจะให้พนักงานโรงแรมนะครับ พัฒนาอะไรที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพื่อที่จะรับมือสถานการณ์หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ
อาจจะเรื่องของความอดทนมั้งคะเพราะว่าอันนี้นะสิ่งแรกสุดเลยเนี่ยเวลาเราไปซื้อของใครบ้างที่ไปซื้อแล้วถ้าขอเปลี่ยน